โอ้ยมาขึ้นรถบัสแล้ว คนที่นั่งรถบัสเป็นแบบนี้ เฉียงจะนั่งรถบัสข้ามคืนไปนอนบ้านคนญี่ปุ่นครับ มาญี่ปุ่นหลายครั้งเฉียงไม่อยากเป็นนักท่องเที่ยวแล้ว เฉียงจะนั่งรถบัสข้ามคืนจาก osaka ไปโตเกียวคนเดียว ไปนอนบ้านพี่กิ๊กพี่มิจิ สามีภรรยาคนญี่ปุ่นที่เป็นยูทูบเบอร์ชื่อดัง พาไปทัวร์บ้านแบบคนญี่ปุ่นว่าเขาใช้ชีวิตกันยังไง ยังมีต้นกล้วย
มันไม่ใช่ต้นกล้วย
ไม่ ขอถามได้ไหมว่าราคาเท่าไหร่ บอกได้ปะ
หลังนี้15 ล้านบาท
และพาไปเสือกชีวิตของพวกเขาแบบที่ไม่มีใครเสือกมาก่อน ปกติใครทำกับข้าวให้ใครกินฮะ
ใครซักผ้าใครพับผ้า ใครทิ้งขยะ ใครล้างจาน
โตเกียวครั้งนี้ไม่เหมือนใครแน่นอน นั่งรถบัสข้ามคืนไปนอนบ้านคนญี่ปุ่น EP 3 เฮ้ย ลาแล้ว osaka สวัสดีครับทุกคนเฉียงไปอยู่ไหนมา ตอนนี้เฉียงอยู่ที่เมือง osaka นะครับ แล้วเฉียงก็กำลังจะไปโตเกียว คลิปนี้นะครับเฉียงจะหาทำมากทุกคน คือเวลาที่คนเขาข้ามเมืองไปโตเกียวอะไรเงี้ยเขาก็จะนั่ง JR รถไฟใช่ไหม แต่ว่าเฉียงจะนั่งรถบัสข้ามคืน เราเดินจากโรงแรมเซ็นทรัลแกนะครับที่เขาเพิ่งเปิดใหม่ แล้วเรากำลังจะไปที่สถานีรถบัส เดินจากตรงเนี้ย15 นาที จองรถไว้รอบ 4 ทุ่มครึ่ง ตอนนี้ 3 ทุ่ม 45 เป็นคนตรงต่อเวลา แล้วไปยังไงต่อ ตรงไปโอเค ทำไมกูถึงเอาตัวเองมาที่มืดๆได้วะ เชี่ยอยู่ไหนวะ ทำไมมันบอก close Excuse me bus terminal that way okay thank you ว้ายเจอแล้วทุกคน เราจะไปนั่งรถบัสไปโตเกียวประเทศญี่ปุ่นกันครับ ไป Excuse me to Tokyo ซิงกรุ
ナンバーセブンゲー
ไป ありがとう คนรถมาแล้ว ตรงเวลาปะ ตรงเป๊ะ อุ้ยมาขึ้นรถบัสแล้ว ทุกคนที่นั่งรถบัสเป็นแบบนี้ 19นี่ที่ของเรา ก็มีแค่นี้เหรอ รีวิวรถบัสข้ามคืนของญี่ปุ่นนะครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ย อีกแล้ว อ๋อ นี่มันเท้า 1 2 3ไอ้เหี้ย เพลงยังไงวะ อ่ะ1 2 3แล้วก็ ทับคนข้างหลังนะ มีรองเท้า slipper แขวนนั่นแล้วก็ เลิศ มีม่านด้วย เลิศ ทุกคนเขาออกตรงเวลามากอะ8 ชั่วโมง 4 ทุ่มครึ่งนะครับจาก osaka แล้วเราก็จะไปถึงโตเกียว 6:20 ตอนเช้า คันนี้เดี๋ยวหลง อุ้ยหนาวมากเลยตอนนี้ อันนี้เขาจอดให้มาเข้าปั๊มเข้าห้องน้ำมั้ง เขาจะจอดทุกประมาณ2 ชั่วโมงทุกคน บนรถไม่มีห้องน้ำปวดฉี่มาก แล้วทำไมหนาวอุ้ยหนาว สรุปนี่ฤดูอะไรกันแน่ญี่ปุ่น เชี่ยปั๊มของญี่ปุ่นอลังการสัตว์เขาพักประมาณเกือบ20 นาทีทุกคน กลัวตกเครื่อง เอ้ยไม่ใช่กลัวตกรถอ่ะ น่ากินมาก โอ๊ยเหลือเวลาอีกแค่5 นาที เพราะว่าคนถามเฉียงเยอะว่า เฮ้ยเฉียงทำอาชีพอะไร ทำไมถึงเที่ยวเยอะจัง แล้วแบบเอาเงินที่ไหนมาเที่ยว ก็เลยอยากจะเล่าที่มาที่ไป แต่ว่าบนรถอะทุกคนแบบเงียบมาก ไม่กล้าพูดเสียงดังเลย เดี๋ยวขออนุญาตวาร์ปเล่าให้ฟังนะครับทุกคน เจอกัน ถึงตรงนี้คนที่ติดตามเฉียงอ่ะคงจะรู้สึกว่า เอ๊ะ เฉียงทำงานอะไรอยู่วะ เที่ยวแบบนี้ได้เงินหรือเปล่า และเอาเงินจากไหนมาเที่ยวใช่ปะเหตุผลที่เฉียงลาออกสจวตอ่ะ เราชอบอิสระ ไลฟ์สไตล์เรามันไม่เหมาะกับสจวตลาออกปุ๊บ แล้วก็ไปเที่ยวครึ่งปี คลิปเก่าๆมีสุดโต่งมาก พูดตรงๆว่าถ้าเราไม่มีเงินเก็บมาก่อน มันก็คงทำไม่ได้ และเฉียงคิดว่าความฝันของหลายๆคนอ่ะก็คืออยากลาออกจากงานประจำแล้วก็มาเที่ยว หรือว่าอยากไปเป็น influ อยากเป็นยูทูบเบอร์อะไรนู่นนั่นนี่ใช่ไหม ซึ่งสิ่งที่เฉียงกำลังจะพูดทุกคนฟังดีๆนะ อันนี้มาจากแอป Blockdit แคมเปญลาออกไปเช็คอิน เขาจะให้เงินเดือนละ 200,000 บาท เป็นเวลา 3 เดือน แล้วคุณโพสต์ในแอป Blockdit แค่เดือนละ 8 ครั้ง แล้วก็ไม่ต้องลาออกจริงๆ เหมือนเขาให้คุณมาทดลองงานว่าแบบถ้าเกิดกูอยากจะลาออกไปเที่ยวรอบโลกอะไรเงี้ย กูจะรอดไหม มีผู้ชนะ 2 คน โอกาสเยอะมากนะทุกคน นี่คือแอป Blockdit แพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียอันหนึ่งที่มาแรงมากๆ แล้วก็มาหลายปีแล้ว คอนเทนต์จะแบ่งเป็นหมวดหมู่ ท่องเที่ยวกินเศรษฐกิจอะไรเงี้ยมันมีทุกอย่างเลย สิ่งที่คุณต้องทำก็คือโหลดแอป Blockdit เปิดแฟนเพจทำคอนเทนต์เกี่ยวกับท่องเที่ยว อยากทำแบบไหนก็ลองทำดู พร้อมกับแท็ก community ลาออกไปเช็คอิน ยิ่งเยอะยิ่งมีโอกาส รอบแรก 30 คนเข้ารอบคนที่ได้ไลค์เยอะที่สุด แล้วรอบที่ 2 เขาจะสัมภาษณ์เข้ารอบ 5 คน เขาก็จะคัดเลือกผู้ชนะเหลือ 2 คน ย้ำอีกครั้งว่าได้เงินเดือนเดือนละ 200,000 3 เดือน 600,000 บาทแล้วนะมึง แล้วก็ไม่ต้องลาออกจริงๆ แล้วก็ทำคอนเทนต์ให้เขาเดือนละ 8 ครั้ง 8 ครั้งอะถ้าเฉียงไม่ได้ทำงานเนี้ย แล้วเฉียงเห็นแคมเปญเนี้ย เฉียงสมัครเลยนะ แล้วเฉียงว่า เฉียงชนะแน่นอน เฮ้ย กลับไปที่รถบัสค่ะ <laughs> เขามีห้องน้ำเพิ่งเห็น โอ้ยเชี่ยห้องน้ำดีว่ะ
こちら、
ถึงโตเกียวแล้วทุกคนถึงก่อนเวลาต้อง 25 นาที ยังไม่ได้บอกเหตุผลทุกคนเลยที่มาโตเกียวเฉียงจะมา เราก็รู้จากปกคลิปอยู่แล้วแหละเนาะ เนี่ยบอกว่าผมขอไปนอนบ้านพี่ได้ไหมเขาก็ไม่ได้ชวนโอ้ยอากาศดีจังเลยตอนเช้า โอ๊ย <laughs> ไม่ได้แต่งหน้าเหมือนกันเลยสวัสดีครับ พี่กิ๊กพี่มิจิ
ใช
กินอ่ยู่ดี
กินอยู่ดี ตอนกลางวัน
ไม่อยากให้พี่เห็นผมแบบนี้เลยอ่ะ ทำไมตื่นเช้าขนาดนี้ล่ะ
เอาก็เธอมาเธอบังคับไง
1 บาทอะไรอ่ะ
เดี๋ยวมาตรงนี้มา
อ๋อ
นั่ง
หาเป๋าตังค์ไม่เจอ <laughs> อุ้ยทำไมดีจังเลย
ค่ะ
มันดูไกล <laughs> ไม่มันดูไกลจากโตเกียวแล้วนะตอนเนี้ย
มันยังโตเกียวอยู่นะ มีรามอินทรา
ห้าแยกคือสยามที่นี่คือ
เหมือนรามอินทราไหม รามอินทรา
<laughs> ไกลมาก เป็นโตเกียวที่ไม่เคยเห็น โอ้ย ไม่เข้าบ้านแล้วเหรอโอ้ยเปิดบ้านคนญี่ปุ่น
อ่า
ขอรบกวนนะครับ มูจิเวอร์
จริงเหรอ
เป็นแบบอุ้ยมูจิจริงขาวๆไม่มีต้นกล้วย
เออเขาหมดเลยบ้านพี่อ่ะ มันไม่ใช่ต้นกล้วย
ไม่ใช่
มีต้นกล้วย
ไม่ใช่ต้นกล้วยเหรอ
หมดสภาพ น่าจะเป็นแบบบ้านแบบไม่ค่อยมีของเพราะว่าเพิ่งร้าน
นี่ นี่ อาหารคือชีวิตเหล้าคือจิตใจ
อันนี้จะเป็นห้องอาบน้ำ ห้องอาบน้ำเดี๋ยวฉันจะได้มาใช้ชีวิตในนี้ก็เธอจะต้องเช็ดห้องอาบน้ำให้ฉันด้วย
อันนี้คือสั่ง
ใช่
โอเค
<laughs> เวลาอาบน้ำต้องกดปุ่มนี้ กด
อืม
แล้วก็แก๊ส
อืม
ใช่ก็จะทำงานอันนี้ครีมนี้ก็ใช้ได้ครีมก็จะอยู่ฝั่งนี้ผม อ่า โอ้ไม่ค่อยเธอเยอะไปฉันนี่ฉันสองคนนี่ฉันสองคน
อุ้ยเราใช้แอลลี่เหมือนกันเลย
เออเวลาอาบน้ำเสร็จแล้วอันนี้จะเป็นเครื่องระบายอากาศพร้อมกับอันนี้เวลาพอเราซักผ้าใช่ป่ะสมมติวันไหนฝนตกอ่ะ มันตากข้างนอกไม่ได้ตากในนี้ก็ปิดมันจะกลายเป็นตู้อบเลย ก็คือแห้งเลยอันนี้เป็นเหมือนด้วยความอยู่สองคนเนี่ยก็เป็น
ห้องเก็บ
ห้องเก็บของห้องแต่งตัว
อ๋อ
สมมติถ้านอนห้องนี้ก็คือ
อันนี้ให้ดูอะไรครับ
อันนี้ก็จะเป็นตู้เก็บของอะไรเนี่ยเราก็เก็บ
มูจิ
อันนี้ถังขยะนะ
จริงเหรอ
ถังขยะแต่ว่า ญี่ปุ่นเนี่ยเดี๋ยวจะมีการแยกขยะอันนี้ก็จะเป็นพวกขวด อะไรพวกเนี้ยใช่แล้วก็อันนี้เป็นกระดาษ แล้วก็อันนี้จะเป็นพวกขวดแก้วอันนี้ห้องน้ำ
อ๋อห้องน้ำ
มีห้องน้ำเดียว
อ๋อห้องน้ำแบบโรงแรม
นี่ห้องอันนี้ห้องนอนห้องนอนพี่
ขออนุญาตนะครับอุ้ย
ไม่ใช่
ก็แบบญี่ปุ่นจริงอ่ะ
ใช่แล้วก็ไม่ใช่เตียงจะนอนที่จะนอนกันแบบ
เป็นฟูก
จะนอนเป็นฟูก
นั่นคืออะไรอ่ะโนจะทิ้ง
จะทิ้ง
ทำไมอ่ะ
ไม่ใช้ไง
ผมขอได้ไหม
เอาไปไหนเอาไป
สรุปคือต้นอะไร
เขาเรียกต้นอะไรนะไม่ใช่
ขอถามได้ไหมว่านี่กี่ตารางพี่
75
75 ตารางราคาเท่าไหร่ บอกได้ปะ
ตอนนี้15 ล้านบาท
15 ล้านบาทถือว่าถูกไหมพี่
ถ้าราคานี้แล้วแบบไปอยู่ใกล้ใกล้ในใจกลางเมืองมากกว่านี้ก็จะไม่ใช่ไซส์
เล็กเลย
ใช่
โอ้เป็นยูทูบเบอร์มันได้เงินเยอะขนาดนี้อันนี้พี่กิ๊กกับพี่มิจิทำงานอะไรอะถามได้ปะ
ก็ทำหลายอย่างเนาะทำ YouTube ด้วยรีวิวด้วย
ซื้อบ้านได้ขนาดนี้เลยเหรอผมยังไม่มีเลยอะ Morning ครับตอนนี้
Morning อะไรเย็นนะ
เย็นแล้ว
บ่าย 3:30
Morning
เดี๋ยวเรามากิน breakfast แบบญี่ปุ่นกัน
เดี๋ยววันนี้
พี่กิ๊กทำอะไรดีครับ
กินอาหารแบบง่ายๆเพราะว่าเราไม่มีเวลาเยอะ
เพราะเดี๋ยวต้องไปกินข้าวเย็น
เรากินข้าวเย็นจะไม่ทันเลย
ปกติใครทำกับข้าวให้ใครกินนะ
ใครซักผ้าใครพับผ้า ใครทิ้งขยะ ใครล้างจาน ใครล้างห้องน้ำ นี่จ้ะ ไข่ดิบหนึ่งลูก
โอเคพอ
อันนี้ก็จะเป็น คนเลยคนให้เข้ากัน โอ้โหตอนนี้ชุดเธอกับถ้วยอ่ะมันแบบ <laughs> มัน เคยกินไหม เธอผ่านมาทุกอย่างแล้วเฉิน
เฉียง
เฉียงโอเค
เสร็จอย่างนี้ได้ยัง
โอเค เริ่ม กินได้ปะ
มันก็กินได้นะ
แสดงว่าไม่ค่อยชอบ
อร่อยไม่อร่อย
มันอร่อยแต่มันแบบมันเป็นไข่ขาวอะ
ต้องตีอย่างนี้อีกต้องตีอีก
แปลกๆอ๋อต้องตีอีกเหรอ
อาหารอินเดีย <laughs> กับอันนี้ อันไหนกินง่ายกว่ากัน
อุ้ยก็ต้องอาหารของพี่มิจิเลยพี่กิ๊กอยู่แล้วสิครับ
โอ้โหปลอม
มันดูน่ากลัวมากเลยดูดีอะไรอ่ะ
ไม่กลัว
เออกินได้แล้วเนี่ย
กินได้
เนี่ยครีมมี่เนี่ยอร่อยแล้วเนี่ย
โซบะกับราเมง
โอ้ย เข้าใจแล้วใช่ป่ะทำไมฉันถึงมีคอนโด15 ล้าน แกดูฉันกินสิ
กินที่ประเทศไทยไม่ได้นะครับ
เออทำไมอ่ะ
เออไม่ได้มันไม่เหมือนกัน
จริงเหรอ
ไม่เหมือนกัน
เออไก่ก็ไม่เหมือนการเลี้ยงการฆ่าเชื้อโรคก็ไม่เหมือนไง
กินไข่สด
เหมือนคนญี่ปุ่นเลยเนาะ
โอเค
เอาละรายการอาหารต้องเข้ารายการอาหารต้องเข้าร้านอาหารต้องเข้า
เอาจริงนี่แบบอยากกินอาหารญี่ปุ่นซุปกิมจิซุปซ่า
ซุปกิมจิเกาหลีอะซุปกิมจิอะไรมาญี่ปุ่น
กิมจิเกาหลี
อยากให้เล่าว่ามาเป็นอินฟูท่องเที่ยวสายญี่ปุ่นได้ยังไง
2 ปี
สองปี
อะ2 ปีให้เต็มที่เลย
มันเริ่มต้นได้ยังไงพี่
คือตอนโควิดอะ ช็อตจบ
พังเลยป่ะช่วงโควิด
พังแกแบบไม่เหลืออะไรเลยอะฉันอะ
อืมอืม
เหมือนสมัยก่อนก็เปิด Facebook ไว้อยู่แล้วไงแต่ไม่มี follower อะไรนะเสร็จปุ๊บมันก็เหมือนเห็นแสงอีตรงเนี้ยก็เลยตัดสินใจกลับมาญี่ปุ่นคุยกันกับมิจิเลยตั้งแต่วันนั้นเลยว่าในวันที่คนอื่นเขายังมาไม่ได้เราก็ไปญี่ปุ่นก่อนและทำเกี่ยวกับญี่ปุ่นอย่างเดียว
อืม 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 อืม
แล้วก็ด้วยความไม่รู้ว่าประเทศเนี่ยจะเปิดเมื่อไหร่
อืม
ก็ตั้งใจทำให้เต็มที่แล้วก็มี keyword เดียววางไว้ตรงหัวว่าถ้าวันหนึ่งญี่ปุ่นเปิดมาใครก็แล้วแต่ที่อยากไปญี่ปุ่นอยากให้คิดถึงกินอยู่ดีเราต้องลงทั้งทุนลงทั้งแรงคือลงทั้งหมด
อ๋อคือเหมือนแบบฟางเส้นสุดท้ายเงี้ยเหรอจริงเหรอ
ใช่ฟางเส้นสุดท้ายหลังจากที่ติดลบอยู่แล้วด้วยอ่ะ
มีประสบการณ์อะไรเงี้ย
ไม่
ศูนย์เลยเหรอ
ศูนย์
อ๋อเราอยากมีแฟนที่แบบช่วยกันคิดช่วยกันทำบ้าง
เหมือนเอาจุดด้อยตัวเองอะตรงที่ว่าไม่ค่อยมีตังค์ก็เลยคิดว่าแล้วถ้าคนเขามาเที่ยวญี่ปุ่นเนี่ย
อืม อืม อ๋อแล้ว low budget
low budget หรือไม่ก็แบบเขาอยากที่จะมาเที่ยวโดยที่มาเที่ยวได้หลายๆครั้งเขาจะไปที่ไหนวะเขาจะต้องกินยังไงจะต้องเดินทางยังไงก็เอาไอ้คำตอบพวกนั้นคำถามพวกนั้นเอามาทำคือถ้ามันมองปลายทางนะวันเนี้ยไปเทียบกับวันก่อนหน้านี้ที่เราเคยทำงานอื่น
อืม อืม
งานวันเนี้ยเงินมันได้ดีกว่าวันนั้นมันเป็นงานที่มันได้เราได้เที่ยวเราได้อิสระได้เวลาน่าจะเป็นงานที่เรามีความสุข
ตอนนี้มันก็จะมีแคมเปญลาออกไปเช็คอินได้เงินเดือนเดือนละ200,000
แคมเปญแหละ
3 เดือน600,000เยอะมาก
มีด้วยเหรอ
มี
มีแอปโซเชียลมีเดียอีกแพลตฟอร์มหนึ่งเกี่ยวกับเป็นคอนเทนต์จริงๆแบบถ้าเราสนใจในเรื่องไหนสนใจเรื่องเศรษฐกิจสนใจเรื่องท่องเที่ยวเรื่อง beauty เรื่องกินอ่ะมันก็จะแบบแยกสัดส่วนให้
อ๋อ
ขึ้นมาเลย
เลย อยากมีคนอ่านสิ่งที่เราตั้งใจจริงๆเขาก็จะมาแอปนี้อย่างแคมเปญเนี้ยลาออกไปเช็คอินอ่ะก็ต้องมี
อืม
account ก่อนใช่ปะแล้วก็เปิดเป็นแฟนเพจเอาคอนเทนต์ที่เราเคยทำอยู่แล้วมาโพสต์ก็ได้แล้วก็ใส่แท็ก
อืม
รอบแรก30คนแล้วถ้าเข้ารอบก็ไปสัมภาษณ์ต่อแล้วเขาจะเลือกมีผู้ชนะ2คนแล้วพี่ก็จะได้เงินเดือนเลย 200,000 3 เดือน
โอ
โอ้ยเยอะม้าก
ใช่ ใช่ไม่ต้องลาออกไปเช็คอินจริงๆก็ได้แต่ว่าต้องลงให้เขาเดือนละ8ครั้งซึ่งพวกเราลงเกินกันอยู่แล้ว
เออแค่8 ครั้งเองนะต้องพูดว่าแค่ 8 ครั้ง
3 เดือน 24ครั้งเดือน 200,000
เออ
ไม่ต้องมีต้นทุนอะไรแล้วก็แบบเราก็ลองไปตามฝันดูเหมือนเรามาฝึกงานแล้วได้เงินเดือนไปด้วยสมมติชอบอยู่ได้ก็ลาออกจริงๆไปเลยแล้วที่บอกว่าทำมาเรื่อยๆแล้วไม่รู้ว่าจะเปิดประเทศเมื่อไหร่แล้วไม่รู้จะได้เงินไหมอะแล้วแบบ
อืม
ช่วงไหนที่มันรู้สึกว่าเอ้ยเงินมันมามันใช่แล้วอะ
วันที่รู้ว่าจะเปิดประเทศอะ ของฉันอะ
อ๋อพอเขาประกาศว่าจะเปิดประเทศปุ๊บงานมาเลย
มาเลย
หรอ
คือข่าวเนี่ยอ
อุ๊ยขนลุก
อกวันเนี้ย
แล้วงานก็ติดต่อมารัวๆเลยเหรอ
คืนเนี้ยมาเลย
อิจฉา
เฮ้ยอย่าพูดเยอะเดี๋ยวภาษีเข้าสรรพากร
แล้วทำไมฉันไม่มีบ้านอ่ะ
ก็เธอเอาเงินอะไปตกเครื่องซื้อเครื่องใหม่หลายรอบไม่ตื่นเงินเธอไปอยู่นั่นหมดเธอไปสนับสนุนสายการบินไง
ได้ต่อไปนี้ถึงจะ organize และกินไข่ขาวคนกับข้าวพูดถึงตรงนี้ก็ลองไปโหลดแล้วก็ร่วมกิจกรรมนี้ดูแล้วถ้าเกิดใครชนะก็แบ่งเปอร์เซ็นต์ให้เฉียงด้วยเพราะถือว่าคุณรู้จักแคมเปญนี้จากเฉียง
มีขยะอยู่ในมือ
オイルゴミとこれある。
อันนี้มีการแยกขยะเขาจะมีเขียนไว้เรียบร้อยแล้ว วันนี้เนี่ยสามารถทิ้งอะไรได้เขาก็จะบอก